ทีมอภิบาล ทีม งานคณะธรรมกิจและก็ทีมงานของแผนกดนตรีคริสตจักร ที่จะกล่าวถึงความขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอบคุณพระเจ้าด้วยในการที่เราได้จัดงานในคืนวันที่ ยี่สิบสี่ และวันคริสต์มาสวันที่ ยี่สิบห้า ได้ผ่านพ้นไปด้วยดีนะครับ ก็ขอบคุณทุกๆท่านด้วยนะครับจากแบบสำรวจความพึงพอใจนะครับดีมากได้ ห้าสิบห้าจุดเจ็ดหกเปอร์เซ็นต์ ดี สามสิบสามจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ พอใช้ เจ็ดจุดสองเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แก้ไข สามจุดศูนย์สามศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้นก็ถ้าดีกับดีมากมารวมกันก็ได้ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ขอขอบคุณมากครับสำหรับท่านที่เราได้มีกำลังใจนะครับในการทำงานก็ข้าพเจ้าว่าเราก็จะทำงานอย่างเต็มที่ในทุกๆงานทุกๆด้านนะครับผม สำหรับค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะครับทั้งคืนวันที่ ยี่สิบสี่ และก็วันที่ ยี่สิบห้า ค่าตกแต่งภายทั้งภายนอกภายในอาคารเนี่ยนะครับใช้เงินเป็นเงิน แปดพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด บาท ค่าชุดนางฟ้าก็คือสีขาวที่อนุชนเต้นนะครับผมก็เป็นเงินอยู่ สามพัน บาท ค่าอุปกรณ์ทำดาว หกพันเก้าร้อยห้าสิบสี่ บาทอันนี้ก็ถ้าจะได้คืนหมดนะครับเพราะว่าเราก็ขายดาวด้วยนะครับผมทำและขายด้วย อาหารคืนที่ ยี่สิบสี่ เป็นเงิน สองพันเจ็ดร้อยแปดสิบสาม บาทนะครับข้าวต้มนะครับผม อาหารวันที่ ยี่สิบห้า สองหมื่น บาท รวมไปเสร็จทั้งหมดที่เราใช้จ่ายเงินไปในการ คริสต์มาสปีนี้ สี่หมื่นหนึ่งพันสองร้อยสามสิบห้า บาทครับ สี่หมื่นกับหนึ่งพัน กว่าบาทนะครับก็ต้องขอขอบคุณมากนะครับ แต่ว่า ผมอยากจะ ให้วันคริสต์มาสนี่เป็นวันที่สำคัญ คล้ายๆกับขอเป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่งเลยนะครับก็คือวันศุกร์ประเสริฐนะครับวันอีสเตอร์ วันศุกร์ประเสริฐนี่ เราได้จัดอยากจะให้ทุกท่านนะครับเข้ามาในงานของเรานี่ให้เต็มเหมือนกับวันคริสต์มาส เราจะไม่ปฏิเสธองค์พระเยซูคริสต์เจ้าที่บอกว่าท่านจะปฏิเสธเราถึงสามครั้ง ในสมัยก่อนนี่ถ้าปฏิเสธเราก็ว่า ถ้าไม่ปฏิเสธนี่คงจะ อันตรายกับชีวิตนะครับ เพราะทหารโรมันก็เต็มไปหมด แต่ในวันนี้แตกต่างจากวันนั้น เรามาในวันนี้ ก็เพื่อสรรเสริญองค์พระผู้เป็นเจ้าขอบพระคุณพระองค์ที่ท่านถูกตรึงบนไม้กางเขนก็เพื่อเราทั้งหลาย ถ้าเรามีใจที่แนบสนิทกับพระองค์ ใกล้ชิดพระองค์นะครับขอให้ทุกท่านมาในวันศุกร์ประเสริฐนะครับผมทุกทุกท่านด้วยนะครับ ตามตารางนี้นะครับ ขอให้ท่านเดินทางมาถึงคริสตจักรนี้เวลา สิบเก้าจุดศูนย์ศูนย์ น ก็คือหนึ่งทุ่มนะครับ หนึ่งทุ่มสิบห้านาที จะนำเข้าสู่การนมัสการโดย ใช้ แอล ซี ดี นะครับผู้ปกครองสำรวจสุปินะเป็นผู้ที่รับผิดชอบอยู่ เวลา สิบเก้าจุดสามศูนย์ น ก็คือทุ่มครึ่ง เป็นการแสดงละครเพลง นะครับละครเพลงเกี่ยวกับวัน สุประเสริฐ และต่อด้วยการนมัสการ หลังจากการนมัสการก็เชิญชวนทุกท่านได้รับประทานอาหารว่างด้วยกันนะครับ ที่ศาลาเทิดพระเกียรติและในวันนั้นมีการถวายเสียงครั้งของนักร้องประสานเสียงของคริสตจักรด้วยสำหรับอาทิตย์ที่ห้า วันอีสเตอร์นั้น ก็นำนมัสการโดย ดนตรีคณะอนุชนนะครับแล้วก็ถวายเสียงโดยคณะสดุดีนะครับผมก็เรียนเชิญทุกๆท่านนะครับ ขอพระเจ้าอวยพระพรด้วยนะครับสำหรับเพลงที่ข้าพเจ้าจะร้องใน